สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กมธ.ปปช.เผยความคืบหน้า สอบธรรมนัส ยกเคสต่างประเทศ ใช้ระบบละอายแก่ใจ กมธ.ปปช.เผยความคืบหน้าสอบจริยธรรมธรรมนัสชี้ต่างประเทศ ใช้ความละอายใจ ไม่ต้องมีกระบวนการตรวจสอบ ฝากนายกควรจัดการเองในฐานะคนตั้ง สิบเจ็ด มิถุนายน ที่รัฐสภานายธีรัชชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีการตรวจสอบมาตรฐานจริยธรรมต่างๆของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ว่าวันนี้ได้เชิญ สจ.วิชา มหาคุณ อดีตคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ประธานมูลนิธิต่อต้านการทุจริตและเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งได้ส่งรองเลขาธิการมาให้ชี้แจงแทน โดยสจ.วิชาได้ให้ข้อเท็จจริงว่า ประเด็นจริยธรรมในการเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองควรจะเป็นบุคคลที่มีความโปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ซึ่งตามหลักสากลเช่น ประเทศเยอรมันใช้จริยธรรมโดยมีความละอายแก่ใจและเกิดมโนสำนึกเองไม่ต้องมีกระบวนการตรวจสอบ แต่ของประเทศไทยมีกระบวนการตรวจสอบอย่างหลากหลาย ทั้งในสภาผู้แทนราษฎร ในกระบวนการกมธ.หรืออื่นๆ เราจึงต้องถือเรื่องนี้ฝากบอกไปถึงผู้ดำรงตำแหน่งที่มีข้อสงสัยในจริยธรรมให้พิจารณาตนเองด้วย และฝากบอกถึงนายกรัฐมนตรีในการแต่งตั้งบุคคลที่ดำรงตำแหน่งสำคัญ คำนึงถึงจริยธรรมจำเป็นด้วยหรือที่ต้องให้กมธ.มาตรวจสอบ แล้วถึงจะปลดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรตรวจสอบและจัดการเอง แต่กลับนิ่งเฉย แม้จะมีข้อมูล นายธีรัชชัยยังกล่าวต่ออีกว่า รองเลขาธิการ คณะกรรมการกฤษฎีกา ได้ให้ความเห็นในส่วนของคณะกรรมการกฤษฎีกาเมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบห้า ในการหารือ ผู้ต้องห้ามไม่ให้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา เก้าสิบหก อนุ ห้า ซึ่งเป็นเรื่องของคำพิพากษาของศาลต่างประเทศมาใช้ในประเทศไทยได้หรือไม่ ในเรื่องของยาเสพติดกรณีการสมัครเลือกตั้งสสกฤษฎีกามีความเห็นว่าไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนในเรื่องของการขอรับเครื่องราช เป็นระเบียบภายในกรณีนี้จึงไม่ฟังคำพิพากษาต่างประเทศ อีกเรื่องคือเรามีอนุสัญญาระหว่างประเทศมากมาย ซึ่งกรณีการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองเราไม่ได้ยอมรับในคำบังคับคดีของศาลต่างประเทศ แต่ยอมรับแค่ข้อเท็จจริงมาประกอบว่าคนที่เคยต้องคำพิพากษาให้ต้องโทษจำคุกคดียาเสพติดหรือไม่ ยืนยันชัดเจนว่าเราไม่ได้อยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของศาลต่างประเทศ นายธีรชัยกล่าวอีกว่าในส่วนเรื่องกระบวนการตรวจสอบของศาลรัฐธรรมนูญตามคำวินิจฉัยที่ หกทับสองห้าหกสี่ มีตอนหนึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าเพื่อประโยชน์ของการพิจารณาอาศัยอำนาจของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสาม ศาลรัฐธรรมนูญมีหนังสือเรียกสำเนาคำพิพากษาของศาลรัฐนิวเซาท์เวลส์และศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์และเอกสารสำคัญจากผู้ร้อง ผู้ถูกร้องและปลัดกระทรวงการต่างประเทศเพื่อดำเนินการทางช่องทางการทูตแต่ปลัดกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่าสำเนาพิพากษาศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์เป็นข้อมูลทางราชการไม่อยู่ในความครอบครองของกระทรวงการต่างประเทศที่จะส่งให้กระทรวงการต่างประเทศได้ประเด็นสำคัญคือกระทรวงต่างประเทศได้ติดต่อทางการทูตหรือไม่ปลัดกระทรวงการต่างประเทศละเว้นหน้าที่โดยไม่ชอบหรือไม่หากทำทำแค่ไหนต้องหาข้อเท็จจริงประเด็นต่อมาเมื่อกระทรวงต่างประเทศบอกว่าไม่ได้อยู่ในครอบครองศาลรัฐธรรมนูญก็ยุติเลยคำพิพากษาเป็นสำคัญแต่ไม่นำมาพิจารณาซึ่งเราพยายามจะตรวจสอบว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีการติดตามตามหน้าที่หรือไม่เราไม่สรุปในตอนนี้ว่าใครถูกใครผิดแต่เราจะตั้งประเด็นและสอบไปเรื่อยๆและจะทำด้วยความซื่อตรงสุจริตเพื่อมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรม เพื่อมาตรฐานในการคัดสรรคนเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญให้เป็นที่ยอมรับแก่ประชาชนและระดับสากลนายธีรชัยกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด สมชัย อดีตกกต.ชี้ ข้อเสนอบัตรสองใบพลังประชารัฐดูดีเชิงหลักการ แต่โคตรไม่แมน สิบหก มิถุนายน นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เขียนข้อความทาง เฟซบุ๊ก แสดงความเห็นกรณีการถกเถียงประเด็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะเรื่องระบบการเลือกตั้งที่กำลังมีวิวาทะในขณะนี้ นายสมชัยระบุว่า เลือกตั้งบัตรสองใบดีกว่าบัตรใบเดียวในหลายเรื่อง หนึ่ง ไม่ต้องคำนวณสสปัดเศษ แบบฝืนตาประชาชน ไอ้พวกได้คะแนนทั้งประเทศ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คะแนนแต่ได้สส มาหนึ่งคน แล้วมายุบพรรคตัวเอง เข้าพรรคใหญ่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคแบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นอีก สอง ผู้สมัครสสเขตกับบัญชีรายชื่อ ไม่ต้องแอบแช่งกันภายในพรรค เพราะระบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวทุกคะแนนที่แพ้ในเขตจะเอาไปรวมคำนวณเป็นสส ที่พึงจะมี ชนะเขตคือขาดทุนบัญชีรายชื่อต่อไปพรรคจะได้มีเอกภาพและสามัคคี สาม พรรคไม่ต้องส่งครบ สี่ร้อย เขต ก็มีคะแนนพรรคได้ หากเป็นบัตรใบเดียวจะได้คะแนนพรรคต้องส่งในเขตเท่านั้น ไม่ส่งเขตไม่มีบัตรให้กา สี่ ข้อเสนอบัตรสองใบของพลังประชารัฐ จึงดูดีในหลักการแต่โคตรไม่แมน เพราะอยากแก้ตอนที่ตัวเองจะเสียเปรียบ กลัวจะเป็นเหมือนเพื่อไทยในอดีตที่ไม่ได้สสบัญชีรายชื่อ ไม่ได้จริงใจต่อการแก้ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง จะแมนจริงน่ะท่าหนึ่ง ร่วมโหวตตัดอำนาจสว เลือกนายกรัฐมนตรีด้วยสิ สอง พูดให้ชัด รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีชัยกับกรท ร่างมาไม่ดี เฮงซวย เลยต้องแก้ไข ความคืบหน้าล่าสุด ปปช.เผย คดีสินบนเหมืองแร่อัครา อยู่ระหว่างไต่สวนชี้ฮ่องกงยังไม่ให้ข้อมูลเส้นทางการเงิน ย้ำพยายามอยู่ สิบหก มิถุนายนที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช. นายวรวิทย์ สุขบุญ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงกรณีสำนักงานคณะกรรมการกำกับ หลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยส่งข้อมูลและหลักฐานที่ได้รับจากออสเตรเลีย Security and Investment Commission หรือกลต.ของออสเตรเลียมายังคณะกรรมการปปช.กรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่า นายประเสริฐ บุญชัยสุข อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และนาย จารุพงษ์ เรืองสุวรรณ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้ถูกกล่าวหา เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด หรือให้ ขอให้ หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด เพื่อให้กลุ่มบริษัท คิงเกต ได้ประโยชน์ในการสำรวจและทำเหมืองแร่ ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิจิตร และจังหวัดพิษณุโลก โดยมิชอบหรือคดีสินบนเหมืองแร่ทองคำว่าเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการไต่สวนและตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน คณะอนุกรรมการไต่สวนยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ ด้านนายนิวัฒน์ชัย เกษมมงคล รองเลขาธิการปปช.กล่าวว่าที่ผ่านมาสำนักงานปปช.มีการตั้งคณะอนุกรรมการพิจารณาคดีเกี่ยวกับสินบนข้ามชาติขึ้นมาหนึ่งคณะ เพื่อตรวจสอบข้อมูลความเชื่อมโยง การถ่ายเทเงิน หรือการยักย้ายทรัพย์สิน โดยคดีนี้พบว่า มีเส้นทางการเงินค้างอยู่ที่ฮ่องกง โดยสำนักงานต่างประเทศของปปช.มีการประสานกับสำนักงานปราบปรามทุจริตฮ่องกงหรือ ไอ ซี ซี แล้ว เพื่อขอความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการแล้ว แต่วันนี้ยังไม่ได้รับความร่วมมือ ส่งรายละเอียดข้อมูลมาเลย นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่า ถ้ายังไม่ได้ข้อมูลจาก ไอ ซี ซี เอาแค่ข้อมูลในไทยจะไม่รู้เลยว่ากระแสเงินจากต่างประเทศเข้าบัญชีใครบ้าง ได้แต่วิเคราะห์สถานการณ์ว่าเหตุการณ์ที่กล่าวหา ว่าตั้งแต่การขอใบอนุญาต การย้ายบ่อบำบัดน้ำเสียเป็นต้น โดยปปช.ชี้มูลความผิด เจ้าหน้าที่ของรัฐในประเด็นการเปลี่ยนแปลง ผังโครงการ เหมืองโดยมิชอบไปแล้วก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามคดีสินบนเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเราพยายามอยู่ มีทั้งการเดินทางไปประชุมที่ต่างประเทศที่ผ่านมาด้วย และยังติดต่อประสานงานกันอยู่ เราพยายามอยู่ นอกจากนี้ยังมีหลายเรื่องที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เช่น การดำเนินการที่มีการก่อสร้างรุกล้ำ ของสปก.หรือไม่อย่างไรอยู่ระหว่างการดำเนินการ